สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะใหม่จะพาทุกท่านมาทำชาใบหม่อนกันนะคะและนี่ก็คือต้นหม่อนที่อยู่หลังบ้านนะคะ ต้นหม่อนเนี่ยสามารถรับประทานได้ทั้งใบแล้วก็ผลเลยนะคะผลของลูกหม่อนจะออกเป็นสีแดงนะคะถ้าสีแดงก็จะมีรสเปรี้ยวนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นสีดำที่เขามาทำน้ำน้ำลูกหม่อนนะคะก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะจะมีรสหวานค่ะสามารถรับประทานได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็จะพาทุกท่านไปทำชาใบหม่อนค่ะไปรับชมกันเลย สำหรับใบหม่อนที่เราเก็บมาได้นะคะเราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ใบหม่อนนะคะควรจะเก็บในช่วงตอนเย็นหรือตะวันตกดินไปแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเราเก็บในตอนเช้าเนี่ยพืชจะทำการสังเคราะห์แสงนะคะทำให้คุณค่าทางอาหารแล้วก็ประโยชน์ของมันเนี่ยลดน้อยลงนะคะก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำใบหม่อนสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะก็นำมาเรียงกันนะคะแล้วก็ตัดก้านส่วนตรงนี้ออกนะคะตัดออกให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ซอยค่ะ ซอยแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมาล้างน้ำนะคะ ล้างสักสองสามรอบก็ได้นะคะ ล้างน้ำเสร็จแล้วก็นำมาผึ่งให้แห้งค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็นำมาคั่วค่ะ อังไฟนะคะ คั่วแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนแบบอ่อนมากๆเลยนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงใบชาจะไหม้นะคะ
แล้วเมื่อเราได้ใบชาเรียบร้อยแล้วนะคะก็เก็บใส่กระปุกนะคะแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะวิธีการชงชานะคะเราก็จะใส่ใบชาลงไปก่อนค่อยเติมน้ำนะคะ ก็ใส่ไปตามชอบนะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนใส่ไปนะคะ สามส่วนสี่ของแก้วค่ะ แล้วก็รอประมาณสามนาทีนะคะก็ดื่มได้เลยค่ะ